เอาละอยู่ผมเลยกันนะบูดีวีนะวันนี้ผมจะมา เล่นมาครับ <laughs>
อีกห้านาทีแม่จะพาขึ้นบ้านนะ
เล่นมาครับนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิป ทุกคนที่ทุกคนรอคอยนะครับ ใน episode ที่สิบนะครับผมจะมาแจก map แบบนี้เลยนะครับนี่นี่แบบนี้ ที่เราเล่นกันมาสิบ part เต็มๆนะครับ อืม เออ มันออกจากสำหรับเครื่องใครไม่ดีก็ออกจาก lag นิดนึงนะครับ เพราะไฟล์ map ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ โอเคมาแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวบ้านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวก ของเก็บอันนี้ก็จะเป็นครบดอนะครับก็คืออิฐนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวูฟโพนะครับก็จะเป็นพวกฟินอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็จะดินไม้ แล้วก็จะเป็นพวกเศษขยะนะครับก็จะเป็นพวกของในนรกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไม่มีอะไรนะครับตรงมันมันเขียนว่าเชดบล็อกสมมติว่าคุณอัดคลิปเสร็จแล้วเอ้ย คุณใช้ในการทำเสร็จแล้วคุณก็เอามาเก็บไว้ในนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นที่ enchant นะครับ ของก็ไม่มีนะครับ ส่วนดาบอาวุธก็มีแค่นี้นะ ส่วนของผมจะ เก็บไว้ในกล่องก็ได้กันนะครับในกล่องนี้นะครับ ผมจะเก็บไว้ให้นะครับ ของก็อยู่ในกล่องนี้ครับ แต่เอานี่มา อืม หนังวัวมา เกาะก็จะเอาไว้ในนั้นโอเค โอ้ยตื่นเบิด เกาะก็จะเอาไว้ในนี้นะครับ แน่ เกาะก็ใกล้พังแล้วล่ะอืม ตรงนี้ก็จะเป็นเออเดี๋ยวเดี๋ยว ผมคิดว่าผมน่าจะใส่เกาะไปด้วยนะครับ ยู แม่อย่าปาก เบาเสียงหน่อยครับเบาเสียงหน่อยครับ เดี๋ยวผมมาขวานเอาอะไรไปด้วยดีกว่าครบเซตเลย เงบ เงบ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  โอเคนะตรงนี้ก็จะเป็นบ้านก็จะเป็นห้องเก็บของตรงนี้ก็จะเป็นกล่องโจ้งโล่งโจ้งเล่งไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นที่ enchant นะครับส่วนชั้นบนนะครับก็จะตรงนี้ ชั้นบนก็จะเป็นห้องเก็บของอีกที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นของแร่นะครับของแร่ อันนั้นก็จะเป็นเกรสแล้วก็วูฟมาสเตอร์แล้วก็สเปซเกรสบ็อกแล้วก็ วอเตอร์เบย์แบ็ก
บอกว่าอย่าให้กิน อาหารทะเล
ม อนตอม the boss miss the physical room นะครับ ก็จะเป็น golden นะครับ ตรงนี้ก็เป็น mob dropper นะครับ เบลเจอร์ ก็จะเป็นสมุดทั้งหมดที่มีนะครับ แล้วก็มีอะไรแบบนี้นะ ก็จะเก็บไว้ให้นะ ส่วนชั้นบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ขึ้นมาสู่ด้านบนของเมืองครับ ขึ้นมาดูได้นะครับ แล้วก็ปิดด้วย โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนครับ เตียงเล็กๆ ตรงนี้ก็จะมีป้ายนะครับ ว่าออกไปนอกบ้าน keep off นะครับ มันเคยเป็นฟาร์มแกะเอ้ย มันเคยเป็น สถานที่เลี้ยงน้องหมาของเรานะครับ ตอนนี้ผมเอามาไว้ด้วยแล้ว ตอนนี้เหลือแค่น้องไก่นะครับ เหลือแค่น้องไก่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ฟาร์มข้าวนะครับ ฟาร์ม potato ใน Nether ก็เข้าไปดูกันเอาเองนะครับ ก็ไม่มีฟาร์มนะครับใน Nether ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งที่นะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีของ เกาะ iron กับ pickaxe แล้วก็ เบ็ดโง่นะครับ อืม ตรงนี้ก็จะออกมาเออเล่นน้ำได้ครับ ตรงนี้ ก็จะสร้างสนามไว้ให้แล้วนะครับ อืม ลงมาตรงนี้คุณก็จะเจอกับ เออบ้าบอเขาแตกครับภูเขานะครับ แต่จะจะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกที่หนึ่งครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องปรุงยานะครับ ผมจะไม่เอามาใส่เลยนี่ ก็จะเป็นห้องปรุงยานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นใต้ดินนะครับ ก็จะมีซอมบี้ ระวังซอมบี้เกิดเลยนะครับ แต่ว่ามันก็เกิดอยู่ใน Nether หวานก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงก็จะไว้ปลูก Nether หวานนะครับ ลงมา ก็เป็นห้องปรุงยาเหมือนกันนะครับ อ่าใกล้มือละ ขึ้นด้านบน สามารถมาดูกันได้ครับ ก็รอมันมืดนะครับ ดูว่าที่รอ รอให้ท้องฟ้ามืดสนิท อืม รอต่อไปครับ มันพื้น มันพื้นพอนอนได้แล้วมั้ง โอเค นอนได้แล้วครับ ปึ๊บ เราไปดู เออ สถานที่จงโล่งจงเล่งที่ไม่มี ไม่รู้จะไปทำอะไรครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะพาลงไปตรง ชั้นใต้ดินนะครับ โดยที่ว่าผมมีโปรเจกต์ว่า จะทำเป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่ครับ ก็ได้ขุดเอาไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกสู่ด้านนอกนะครับ หรือจะเป็นอิฐที่ขุดทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นบ้านครับทางลงบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ ที่ เอามาทำให้โง่ๆนะครับ มันก็จะเป็นสวนน้ำ สาธารณะสูงนะครับ ก็จะเป็นแมปนะครับ มันก็จะเขียนว่าได้รอบ เลย แล้วก็จะเป็นแมปน้ำเนี่ย ส่วนป้ายนั่นก็ มันก็จะมีป้ายสองอันก็มันจะเขียนว่า Unit Charge Method in the as the a kit of with hell หมายถึงคุณห้ามทุบของนะวันนี้ สามารถปรับปรุงได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางไป Strong Stronghold นะครับ เดินตรงไปเรื่อยๆนู้นมันก็จะเป็น stronghold นะครับอันนั้นไม่ใช่ stronghold นะแต่ผมแต่งมา stronghold นี่จะไปบอกทางแล้วก็จะไปเจ็ต Nether นะครับ นี่ ก็ร้านขายอาหารนะครับนี่ ก็จะมีร้านอาหารต่างๆครับ ที่เราได้ทำมาก็จะเป็นฟาร์มเลี้ยงม้านะครับ เอาจะแรกนิดนึงตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายของต่างๆครับก็จะมีบ้านมีอะไรนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลัง diamond นะครับกล่องเก็บห้องเก็บของ diamond นะครับ พวกสำคัญนะ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเข้าสู่เมืองแบบว่าเมืองรกร้างครับ ก็จะไม่มีอะไรมากก็จะเป็นเมืองแค่นี้นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นห้องสวนสาธารณะใต้ดินนะครับ แต่ จะพาเข้าไปดูนะครับ ทำไว้ส่วนตัวนะครับอันนี้สวนสาธารณะใต้ดินนะครับ ก็จะมีไอ้บัฟเฟอร์กโลอะไรอย่างนี้นะครับนี่ครับ สามารถลงมาอยู่ได้ครับ แต่ระวัง monster เลยนะครับ เพราะมันมืดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่เรายังสร้างไม่เสร็จนะครับ เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับเดินมาเรื่อยๆ เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะครับ ทางนู้น ก็จะไปสุสานนะครับ ก็จะมีเมืองเล็กๆอีกเมืองหนึ่งนะครับ ก็จะมีเมืองเล็กๆอีกเมืองนึงก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำก็จะเขียนว่าโอ้ย โอ้ยโอ้ยแกมาแต่ไหนแกมาแต่ไหน เฮ้ย อย่าซ่ากับพี่หนูแล้วก็เขียนว่า the small โอเค เอ สิบสองครับก็หมายถึงว่าสะพานนี้ชื่อ เอ สิบสองครับ ทำมามีประวัติมายังไงมันโดน creeper ระเบิดนะครับสิบสองครั้งเต็มๆนะครับได้เกรด A เลยนะครับก็ตั้งชื่อว่า เอ สิบสอง แต่มาตรงนี้ก็จะเจอบ้านที่ยังทำไม่เสร็จก็ กะว่าจะทำเป็น เอ่อ ที่ขายฟักทองครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักใต้ต้นไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าโว แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ ก็จะเขียนว่า welcome ตรงนี้จะบอยมันคือฟาร์มแกะนะครับ ขนาดใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้ม อันนี้เมื่อคุณใส่เบอร์คุกกี้ให้แล้วนะครับ ก็จะมีฟาร์มแกะนะครับ เรียงรายกันถึงสุดนู้นตรงนู้นนะครับ แกะก็บักหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับ ไปดูสถานที่ต่อไปกันเลยครับ มันยังมีอีกนะครับเยอะแยะมากมายครับ แต่ก็จะทัวร์ไม่หมดนะครับ ก็จะเป็นหอคอยอะไรอีกมากมาย คุณเดินตามเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คุณก็จะเจอเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกเมืองหนึ่งครับ เมืองอีกเมืองหนึ่ง อีกหนึ่งเมืองนะครับ อีกหนึ่งเมือง คุณต้องใช้ portal ไปนะครับ ประตู Nether portal นะครับ คุณต้องใช้ Nether portal ไปนะครับ ช่วยมือมือมือเลี้ยวขวาปุ๊บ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  แล้วคุณก็ขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็วืบ เงียบ จึ๊บ มันก็จะค้างอยู่ชั่วคราวนะครับ ค้างอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาได้นะครับ ปึ๊บ ก็จะเป็นห้อง จงโรงจงเร่งนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับ ก็จะกันบักโฮงครับ ตรงนี้จะเป็นทางไปเอออุ้ย อะไรวะ ทางไปปราสาท เนเธอร์ จะอยู่ฝั่งทางนู้น เออ ตรงนี้นี่ เดินไปนู้น เลี้ยว เลี้ยวตรงนี้แล้วก็ตรงไปมันก็จะเจอกับปราสาทเนเธอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะไปบ้านนะครับ บ้านหลังแรกของเรานะครับ มันจะไปโผล่อยู่ตรง ที่ทำพิธีแต่งงานนะครับ อืม ก็จะทำอยู่ตรงโผล่โผล่อยู่ที่ที่พิพิธภัณฑ์เอ้ย นี่ครับก็จะเป็นที่แต่งงานนะครับ ทำไว้ให้มันเหมือนศาสนาคริสต์นะครับ ก็จะมีโบสถ์มีอะไรนะครับ ตรงไปตรงนู้นก็จะเจอ มันก็จะมีห้องจงโรงจงเรงนะครับ ไปหญิงก็จะมีห้องหญิงนะครับแต่ อืม พาไปดูหน่อยกันนะ อืม สามารถกดได้นะครับ ตรงนี้ มันก็จะปิดประตูครับ ลับมากครับ แล้วอุปกรณ์ก็จะพังแบบนี้นะครับ ก็ต้องกดอีกครั้งนะครับวิธีการซ่อม ก็จะอยู่กับปราสาทใต้น้ำที่แบบว่ามีนี่ อะไรนะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ เรามันก็จะเจออีกชั้นหนึ่งครับอืมลึกไปสุดนู่นเลย เอ้ยแป๊บนึงจะรีวิวหมดแล้ว ไม่ต้องปิดนะครับ ระวังลาวากันด้วยนะ โอเค เดินไปอีกตรงนู้นนะครับตรงนี้ จะเจอกับบ้านหลังเก่าๆนะครับ หลังหนึ่งครับนี่ก็จะเป็นบ้านต้นไม้ มีอะไรอีกก็ไปสำรวจดูอีกมันมีอีก นิดเดียวนะครับก็จะตรงนั้นอีกก็มีอะไรเยอะแยะนะครับที่ไม่ได้บอก โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบายครับ